OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Trent Alexander-Arnold นะครับผม ล่าสุดจะเป็นแบ็คขวาแบ็คจอมทำประตูนะนะ ตัวนี้ที่อยู่ใน Match Pass นะครับผม ใครได้ซื้อมั่งอาโนเวอร์ชันนี้ ถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่นที่เป็นตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกัน อ่ากองกลางขอไม่เทียบ ที่เป็นตำแหน่งเดียวกัน อันนี้ได้เทียบได้ คนละสไตล์ก็จริงแต่ ถือว่าเป็นปีกเหมือนกัน เอ้ยถือว่าเป็นแบ็คเหมือนกันได้นะฮะติด boost เหรอ ล่าสุดเนี่ยหนึ่งร้อยไม่ต้อง boost ตัวเก่าเนี่ย ต้องติด boost ถึงจะขึ้นร้อยแต่โอ้โห โอ้โห ครองบอลโดยรวมเนี่ย ล่าสุดดีกว่านิดเดียวนะ แต่โอ้โห จ่ายบอลจบสกอร์ ความโค้ง ฟีเจอร์เขียวดีกว่าวะ คือแถวบนเนี่ย ฟีเจอร์เขียวกินขาดเลยอะแต่มาข้างล่างเหรอ เกมรับโดยรวมเนี่ย ล่าสุดนะ ตัวฟีเจอร์เขียวได้พลังการยิง speed ล่าสุด โอ้โห อือหือ โอ้โห พูดยากเลยว่ะ คือตัวล่าสุดเนี่ย stat ค่อนข้างปกติ แต่ตัวฟีเจอร์เขียวมันไม่ปกติอะดิ นะ มันไปได้จบสกอร์เยอะมากเลยว่ะ ถ้าไม่ติด boost ว่าน่าจะไม่ใช่ปัญหาดูดิ น่าจะไม่ใช่ปัญหา overall รวม เก้าสิบเก้า แต่ stat แถวบนก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีว่ะ นะ ข้างล่าง แต่ข้างล่างต้องยอม ต้องยอมตัวล่าสุด ล่าสุดได้เกมรับพลังการยิง speed balance แข็งแกร่งแล้วก็ stamina นะ ถ้าไม่ติด boost เนี่ยผมว่าก็ได้อย่างเสียอย่างนะ นะ ครบเครื่องหลากหลายทั้งคู่นะจริงหลากหลายทั้งคู่นะ นะ หลากหลายทั้งคู่อันนี้พูดยากเลยว่ะ นะ พูดยากเลยว่ะ ตัวฟีเจอร์เขียวก็ดีนะ จ่ายบอลจบสกอร์ได้นะ ความเร็วอาจจะสู้ตัวล่าสุดไม่ได้ แต่ก็ก็ได้จ่ายบอลกับจบสกอร์อะนะ แต่ตัวล่าสุดเนี่ยออกแนวเกมรับด้วยนะ เกมรับได้ด้วย stamina เยอะกว่า มีความเร็วแข็งแกร่งนะ แต่แถวบนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ว่ะวันนี้ได้อย่างเสียอย่าง อันนี้ขนาดไม่ติด boost เนี่ย ฟีเจอร์เขียวเจียมอยู่นะ นะ ฟีเจอร์เขียวเจียมอยู่นะ ถือว่ากินกันไม่ลงเหมือนกันนะสองเวอร์ชันนี้ กินกันไม่ลงนะ ฟีเจอร์เขียวก็มีทีเด็ดตรง boost นี่แหละนะโอเค ฟีเจอร์เขียวมันเจียมว่ะ ตัวนี้สายเปิดริมเส้นเหรอ สายเปิดริมเส้นก็ต้องเปิดบอลอยู่แล้วนะครับผม ชัวร์ๆเปิดบอล นะฮะ อืม สูสีว่ะเอาจริงล่าสุดไม่ได้กินขาดขนาดนั้นว่ะนะขึ้นร้อยก็จริงแต่ไม่ได้ขาด stat ไม่ได้ขาดขนาดนั้น นะยังคงความสูสีกันอยู่ นะยังคงความสูสีกันอยู่ stat ไม่ได้ขาด แต่อย่างเสียอย่าง นะฮะจะว่าดีสุดก็ไม่เชิงนะ นะสายเปิดริมเส้นเหรอ อือหือ อือหือ แต่มันมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ได้อย่างเสียอย่างว่ะ แต่เวอร์ชันนี้เหรอ ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้เหรอ ข้างบนสูสีข้างล่าง ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้เหรอ อันนี้นะล่าสุดดีกว่านิดเดียว ผมว่านิดเดียว นะฮะ แต่อานูส่วนใหญ่เป็นสายเปิดริมเส้นว่ะ สายเปิดริมเส้นว่ะ อือหือจริงมันไม่ได้ขาดมากว่ะ จริงนะ แต่ละตัวมีทีเด็ดของมันนะเอาจริงอาโนเนี่ยล่าสุดก็ถือว่ามีทีเด็ดคือครองบอล นะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเอาจริง จะว่าขาดเลยก็ไม่ขาด นะหนึ่งร้อย จะว่าครองบอลขาดก็ไม่ใช่ มันก็คือมันได้อย่างเสียอย่างแต่ละเวอร์ชันไม่ต่างกันว่ะนะแต่เกมรับอะดีกว่าแน่ๆนะเกมรับน่าจะดีสุดสำหรับตัวล่าสุดนะ นะ ตัวนี้เก้าเก้า โอ้โหดูดิ นะเกมรุกครองบอลล่าสุดตัวเก่าได้เกมรับ มาพลังการยิงมา stamina มา มันไม่ขาดว่ะ อาโนออกแนวสูสีกับเก้าเก้านะ นะออกแนวสูสีมากกว่า นะและตัวเนี้ยเป็นตัวฟรี <laughs> ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะ นะตัวเนี้ยเก้าเก้าเนี่ยตัวฟรีนะ นะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเทียบยากพอสมควรว่าแต่ละเวอร์ชันเนี่ย มันก็มีดีของมันนะนะดีได้อย่างเสียอย่างของมันนะถ้าเทียบกับของฟรีเวอร์ชันนี้ ของฟรีก็ไม่ได้แย่นะครับผมของฟรีไม่ได้แย่นะของฟรีได้ได้เกมรับมานะครับผม Tackling Aggression พลังงานยิง นะมี stamina มาช่วยนะล่าสุดได้เกมรุกนะเลี้ยงบอลและบอลกับตัว นะ speed ต้น balance แข็งแกร่งคือได้อย่างเสียอย่างว่ะ นะได้อย่างเสียอย่างจะว่าเด่นทางไหนก็ก็ไม่ไม่เชิงว่ะ ไม่เชิง พูดยากเลยอะนะแต่ overall รวมมันหนึ่งร้อยนะ นะแต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้ดู overall เนี่ยถ้าดู stat ข้างในเนี่ย คือมันก็แต่ละเวอร์ชันมันมันก็มีทีเด็ดของมันว่ะ ตัวล่าสุดถามว่าทีเด็ดตรงไหนเหรอ อันนี้ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ จะว่าเกมรับดีสุดก็ไม่ใช่ จ่ายบอลดีสุดก็ไม่ใช่ ครองบอลดีสุดไหมก็ไม่ใช่ ก็ยังมีที่ตัวที่ครองบอลดีสุดอยู่ นะครับผม อืม แต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่ ที่ stat มันดีมากอะนะ ค่อนข้างหลากหลายครบเครื่องอะนะ เกมรุกครองบอลจ่ายบอลได้หมดนะแต่จบสกอร์กับลูกโหม่งเนี่ยยังไม่ได้ เกมรับอะไรเงี้ยคือได้หมดเลย ค่อนข้างครบเครื่องนะ นะเป็นแบ็คจอมทำประตู แบ็คจอมทำประตู แต่จบสกอร์ห้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าน้อยนะ มันยิงมันจะเข้าเหรอนะแต่ด้วยสไตล์มันนะสไตล์มันก็ขึ้นไปยิงอยู่แล้ว นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันถามว่าดีสุดไหม มันเอกออกแนวสูสีมากกว่า สูสีได้อย่างเสียอย่าง overall ร้อยก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ขาดนะครับผม มันก็ไม่ได้ขาดนะถามว่าตัวไหนดีสุดโอ้โห ก็พูดยากอีกแหละ ก็พูดยากอีกแหละว่าตัวไหนดีสุดพูดยากนะ นะอาโนเนี่ย อืม แล้วผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเด นะทรงแบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทรนต์เป็นตัวที่เทียบยากอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะจริงทุกตัวคือทุกตัวคือดีหมดเอาอย่างงี้ดีกว่า ทุกตัวคือดีหมด ทุกตัวคือมีทีเด็ดยันตัวฟรีอ่ะ นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปลาบ๊ายบาย Let's